โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GirlOne Podcast เราจะมารู้จักพนักงานที่เป็น Power Skill กันนะคะ ปัจจุบันนี้องค์กรต่างๆ มีแนวคิดในการสรรหาและว่าจ้างพนักงานที่มีลักษณะ Power Skill ค่ะ Power Skill เป็นอะไร อย่างไร ติดตามฟังด้วยกันนะคะ ปัจจุบันนี้องค์กรต่างๆ ก็จะมีแนวคิดเรื่องของการสรรหาและว่าจ้างพนักงานนะคะ ที่มี Power Skill พร้อมกับการควบคู่ไปกับ Hard Skill หรือ Technical Skill ด้วยค่ะ เหตุเพราะว่าการมีความรู้และความเชี่ยวชาญในสายงาน ไม่ได้หมายความว่าผู้สมัครท่านนี้จะสามารถทำงานร่วมกับทีม หรือสื่อสารกับลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ความต้องการขององค์กรที่อยากให้พนักงานคนนั้นต้องมี Power Skill ได้เพิ่มขึ้นอย่างมาก ตั้งแต่เริ่มการมีระบาดของโควิด-19 เลยค่ะ เนื่องจากพนักงานต้องปรับตัวให้เข้ากับการทำงานแบบรีโมทหรือแบบไฮบริดนั่นเองค่ะ การสร้างองค์กรที่มีความหลากหลาย มีความเท่าเทียม การร่วมงานที่คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน รวมทั้งการค้นหาวิธีใหม่ๆอยู่เสมอ ทั้งนี้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานนั่นเองค่ะ จะเห็นได้ว่า Power Skill นั้นจะมุ่งเน้นไปที่เรื่องของความสามารถในการปรับตัว ความคิดสร้างสรรค์ การคิด และการตัดสินใจ และทั้งหมดนี้เป็นลักษณะของมนุษย์ที่เทคโนโลยียังไม่สามารถเข้ามาแทนที่ได้นะคะ และงานที่มี Power Skill ช่วยให้มีความก้าวหน้าในอาชีพของสายงาน เพราะมาเป็นเครื่องการของหลายองค์กรในปัจจุบันนะคะ ในบทความนี้เขาก็แนะนำนะคะว่า 3 Power Skill ที่คนทำงานต้องมีค่ะ Soft Skill Digital Skill Thinking Skill ค่ะ Soft Skill เป็นทักษะในการคิดและการปฏิบัติที่ช่วยให้เราสามารถจัดการอารมณ์ของตัวเราเองได้ รวมทั้งการมีปฏิสัมพันธ์และการโต้ตอบสถานการณ์ต่างๆกับผู้อื่นในสังคมด้วยค่ะ Soft Skill ที่มีความต้องการมีความสำคัญต่อความสำเร็จระยะยาวขององค์กรนะคะ มาดูตัวอย่างที่เห็นภาพนี้ชัดนะคะว่า soft skill เป็นที่ต้องการนั้น มีทักษะอะไรบ้าง ทักษะการแก้ไขปัญหา ความสามารถในการแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ควบคุมตัวอารมณ์ตัวเองได้ ไม่ต้องเผชิญกับปัญหา มีเหตุผลด้วยการนำความรู้มาปรับใช้ เพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้ทันที หรือใช้เวลาในการศึกษาและวิจัยกับคนในทีม เพื่อทำให้ solution หรือหา solution ที่ดีที่สุดมาใช้นั่นเองค่ะ และเข้าใจว่า solution นั้นได้ผลลัพธ์ตามที่ตั้งเป้าหมายไว้หรือไม่ ทักษะถัดมานะคะ ทักษะการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ เป็นทักษะที่ทำให้รู้ว่าเราควรสื่อสารกับผู้อื่นอย่างไรและสถานการณ์หรือสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน สามารถพัฒนาทักษะการสื่อสารในรูปแบบของการคิดเชิงวิพากษ์ มาดูตัวอย่างนะคะ เมื่อทำงานกับผู้อื่นและเห็นว่าความคิดหรือกระบวนการเหล่านั้นไม่มีประสิทธิภาพแล้วก็เราต้องใช้ทักษะการสื่อสารเพื่อหาวิธีแสดงความไม่เห็นด้วย ความเชี่ยวชาญ และมีไหวพริบนี้จะไม่ก่อให้เกิดความขัดแย้งค่ะ รวมทั้งการรักษานิสัยการสื่อสารที่ดี เช่น การฟังอย่างตั้งใจ เพื่อทำความเข้าใจมุมมองอื่นๆ และสามารถอธิบายว่าความคิดของตัวเองได้อย่างสงบ และมีเหตุผลด้วยค่ะ ทักษะถัดมานะคะ ทักษะการปรับตัวและความยืดหยุ่น หากทำงานธุรกิจที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี หรือสตาร์ทอัพ องค์กรจะต้องการพนักงานที่สามารถปรับตัวให้เข้าสถานการณ์และวิธีการทำงานใหม่ๆได้ เพราะมันต้องเจอกับกระบวนการทำงานและเครื่องมือที่ใช้ไปจนถึงกลุ่มลูกค้าที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนั้นด้วยนะคะ ทักษะต่อมาค่ะ ทักษะความคิดสร้างสรรค์ ความคิดสร้างสรรค์เป็นความสามารถในการผสมผสานทักษะต่างๆเข้าด้วยกันนะคะ ตั้งแต่ทักษะด้านอารมณ์ไปจนถึงทักษะทางด้านเทคนิคอื่นๆ พนักงานที่มีความคิดสร้างสรรค์สามารถหาวิธีใหม่ๆในการปฏิบัติงาน ปรับปรุงกระบวนการทำงาน หรือแม้แต่พัฒนาหาลู่ทางที่แปลกใหม่ และสร้างความแตกต่างให้ธุรกิจได้ด้วยนะคะ นั่นก็คือเรื่องของ soft skill นะคะ เรามาสรุปอีกทีนะคะว่ามีทักษะอะไรบ้างที่สำคัญกับ soft skill ที่องค์กรต้องการนะคะ 1. ทักษะการแก้ไขปัญหา 2. ทักษะการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ 3. ทักษะการปรับตัวและความยืดหยุ่น 4. ทักษะความคิดสร้างสรรค์ ทักษะสุดท้ายนะคะ มาดู skill ถัดไปค่ะ Digital Skill เป็นทักษะด้านดิจิตอลถูกกำหนดไว้อย่างกว้างๆว่า เป็นทักษะที่จำเป็นในการใช้อุปกรณ์ดิจิตอลแอปพลิเคชันการสื่อสาร network ในการเข้าถึง วิเคราะห์ และจัดการข้อมูลค่ะ ตั้งแต่การค้นหาออนไลน์ขั้นพื้นฐาน การส่งอีเมล ไปจนถึงการเขียนและพัฒนาโปรแกรม ทักษะเหล่านี้ช่วยให้ผู้คนสามารถสื่อสาร แก้ไขปัญหา และทำงานร่วมกันได้ดีขึ้นค่ะ ในยุคเทคโนโลยีมีความก้าวหน้า พนักงานจึงต้องพัฒนาตัวเองให้ทันกับความต้องการใน digital skill ขององค์กรที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ เรามาดูนะคะว่า digital skill นั้นที่เป็นที่ต้องการมีอะไรบ้าง ก็คือ Customer Service กับ Marketing นะคะ Customer Service การใช้เครื่องมือที่ช่วยเรื่องการบริการลูกค้า เช่นระบบ CRM หรือการใช้โซเชียลมีเดีย มาดูด้าน Marketing ค่ะ การรู้วิธีการขายรูปแบบ e-commerce ที่มีประสิทธิภาพ ไปจนถึงการจัดการคอนเทนต์ เรียนรู้วิธีการสร้างกลยุทธ์สำหรับบล็อกในเว็บไซต์ของบริษัท หรือแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น Twitter Facebook และอื่นๆที่เป็นโซเชียลมีเดียนะคะ ทำไมเราต้องเรียนรู้ digital skill ด้วยล่ะ ต้องบอกว่าหลายธุรกิจต้องปรับตัวเข้าสู่ช่องทางออนไลน์นะคะทำให้เกิดความต้องการพนักงานที่มีความรู้ดิจิตอล เพราะทักษะเหล่านี้จำเป็นต่อการอยู่รอดของธุรกิจ ช่วยธุรกิจประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนผ่านไปสู่โลกอีคอมเมิร์ซเพื่อขับเคลื่อนนวัตกรรม และรักษาความสามารถในการแข่งขันทางธุรกิจได้ค่ะ นั่นก็คือเรื่องของ digital skill นะคะ ทักษะที่2นะคะ ทักษะสุดท้ายนะคะ ทักษะที่ชื่อว่า thinking skill ค่ะ เป็นการวิเคราะห์ข้อเท็จจริง เพื่อทำความเข้าใจปัญหา หรือหัวข้ออย่างถี่ถ้วน และมีเหตุผล โดยเข้าใจถึงความเชื่อมโยงเชิงตรรกะ ระหว่างความคิด เพื่อได้ทางออกที่ดีที่สุดค่ะ Thinking Skill มันประกอบไปด้วยขั้นตอนต่างๆ เช่น การรวบรวมข้อมูล การถามคำถามอย่างรอบคอบ และการวิเคราะห์วิธีแก้ปัญหาที่เป็นไปได้ด้วยค่ะ มาดูตัวอย่างให้เห็นภาพให้ชัดเจนขึ้นนะคะ หากทำงานอยู่ในฝ่ายทรัพยากรบุคคล และจำเป็นต้องแก้ไขข้อขัดแย้งระหว่างพนักงาน2คน จำเป็นต้องใช้ thinking skill เพื่อพิจารณาประเมิน และตัดสินใจเรื่องราวที่เกิดขึ้น ทำความเข้าใจธรรมชาติของความขัดแย้ง และสิ่งที่ควรจะดำเนินการเพื่อแก้ไขสถานการณ์ค่ะ Thinking skill เป็นที่ต้องการ ก็มีทักษะดังต่อไปนี้นะคะ ทักษะการสังเกต คนที่ช่างสังเกตสามารถรับรู้และมองเห็นปัญหาใหม่ได้อย่างรวดเร็วด้วยนะคะ เข้าใจได้ว่าทำไมบางสิ่งบางอย่างถึงเป็นปัญหา และยังสามารถคาดการณ์ก่อนปัญหาจะเกิดขึ้นได้ ตามประสบการณ์ที่ได้ฝึกฝนมาค่ะ เราสามารถพัฒนาทักษะการสังเกตได้โดยลดความเร็วในการประมวลผลข้อมูล และฝึกตัวเองให้ใส่ใจกับสภาพแวดล้อมรอบตัวมากขึ้นนั่นเองค่ะ ทักษะต่อมานะคะ ทักษะการวิเคราะห์ ความสามารถในการวิเคราะห์ และประเมินสถานการณ์อย่างมีประสิทธิภาพ จะทำให้เรารู้ว่าข้อเท็จจริง หรือข้อมูลใดมีความสำคัญ ซึ่งมันจะรวมไปถึงคำถาม การถามคำถามที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลนั้น เพื่อให้มั่นใจได้ว่ามีความถูกต้อง และประเมินผลอย่างเป็นกลาง โดยสามารถพัฒนาทักษะการวิเคราะห์และประสบการณ์ใหม่ๆ เช่น การอ่านหนังสือเกี่ยวกับแนวคิดที่เราไม่คุ้นเคย หรือไม่ก็เข้าคลาสเรียนเพื่อผลักดันตัวเอง ให้คิดในรูปแบบใหม่ต่อไปค่ะ นั่นก็คือ thinking skill นะคะ ทักษะการสังเกตและทักษะการวิเคราะห์เป็นสำคัญค่ะ ไม่ว่าจะเป็น soft skill digital skill หรือ thinking skill เป็นทักษะของ power skill ที่สำคัญนะคะ นั้นบทสรุปของ power skill แม้จะมีความซับซ้อนสูง และมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ แต่ทักษะเหล่านี้เราสามารถเรียนรู้ได้ และวิธีที่ดีที่สุดในการสร้างทักษะของมนุษย์ สิ่งนั้นก็คือการเรียนรู้และการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องค่ะ เป็นเรื่องที่จะว่าง่ายก็ง่าย จะว่ายากก็ได้นะคะ การทำอย่างสม่ำเสมอ การเรียนรู้ การฝึกฝน สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งจำเป็น ทั้งต่อตัวเอง และต่อสังคมแบบนี้นะคะ ขอบคุณที่รับฟัง GirlOne Podcast แล้วก็ไม่โสดถัดไป สวัสดีค่ะ ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast